ท่ามกลางเสียงใบไม้ไหว เสียงหนึ่งแหลมสูง แทรกขึ้นมาจากยอดไม้ มันไม่ใช่เสียงธรรมดา แต่มันคือบทเพลงของนกตัวจิ๋วผู้มากด้วยเสน่ห์ นกกรงหัวจุก หรือนกปรอดหัวโขน คือนักร้องเสียงใสแห่งผืนป่าไทย ด้วยขนแก้มแดง หงอนชี้เด่น และน้ำเสียงที่ไม่เหมือนใคร มันไม่เพียงดึงดูดเพื่อนนก แต่มันยังจับใจผู้คน จากป่าลึกสู่กรงไม้ จากเสียงธรรมชาติ สู่การประกวดระดับประเทศ นกกรงหัวจุกกลายเป็นสัญลักษณ์ของความสงบ ความอดทน และการใช้ใจฟังเสียงธรรมชาติ ในภาคใต้ของไทย เสียงของมันคือเสียงแห่งวัฒนธรรม เสียงแห่งความผูกพัน ระหว่างมนุษย์กับนกเพื่อนรู้ใจ แต่ในอีกด้านหนึ่ง การลักลอบจากธรรมชาติทำให้นกชนิดนี้กลายเป็นเหยื่อของความนิยม เสียงเพลงอันไพเราะควรดังก้องจากยอดไม้ ไม่ใช่ถูกขังในกรงตลอดชีวิต นกกรงหัวจุกไม่ใช่แค่นก แต่มันคือศิลปินตัวน้อยที่ร้องเพลงให้ทั้งโลกได้ฟัง